เออ มาขับรถเขาไงให้ติดดิ ฮะ
กดของเรา
ไปไหม
กดของเราตรงไหนอ่ะ
ไป
ที่เปิดอยู่มันอยู่ข้างๆเนี่ย เห็นเปล่า รูปล้อรถน่ะ เอาเร็วๆฝนตกแล้ว
งานเข้า
เห็นยัง
เห็นยัง
เอา
ไม่ไป
ถอยหลัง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 
ไม่ไปครับ อ้าว งานเข้าเลย ไม่ไปเลย โยกโยกโยก โยกหน่อย ข้อเสียของรถเบาครับดู สองเพลาแล้วยังไม่ไปเลย ฮะ สองเพลายังไม่ไปเลย
ก็ไม่ไปอ่ะ
พี่ชายขึ้นขยมนี่ เร็ว เออ โอ้ มีเยอะอย่างนี้ก็ไม่บอก
เอาลองดูดิ
ไอ้ยะ ได้ไหม เอามาดูเอา เออเอ๊ะ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้ยะ โอ้ สุดยอดเลย อ๋อมันต้องยก เดินหน้าไปพี่ ฮะ ปั๊มลม เอาพี่ไปอย่างนี้เลยไม่ได้เหรอ ฮะ
สองเพลาเลยทำไมมัน
สองเพลาอยู่แต่พี่ไม่ได้ ยกถุงลมไง
อ๋อมันได้ยกถุงลมขึ้น
มันไม่กดดินไง
โอ้
มันลอย
ลอย
ครับ มันต้องยกถุงลม ขึ้นไง
ต้องเปลี่ยนเนาะขึ้นสนิมหมดแล้ว
ครับ
โอ้ลองขับรถนอกดู
โอ้แน่นอนเหรอวะ
โอ้ระบบมันหลายอย่างอยู่
เออ ตัวนี้เป็นถุงลมแบบติดรถมาครับตัวนี้
ยก ระบบเหมือนรถทัวร์หมดเลยอ่ะมีแต่ถุงลมมีแต่แบบต้องยกตัวก่อนถ้าไม่ยกตัวมัน
นั่นแหละ โอ้ S700 นี่เยอะจริงๆเลยเกลื่อนแล้วครับเกลื่อนแล้ว S700 เกลื่อนแล้วเราต้องเปลี่ยนแนว ถ้าใหญ่เปลี่ยนแนวไป
S750
ฮะ
S750
เอาเป็น S 699โอ้โอ้
ไม่มีเพลงจำได้
พ้นไหมนี่ เลยพี่เลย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  ตัวนี้เป็นแท่นเตี้ยครับเอาเบาเบาเบา เดินหน้าไป ดูตัวนั้นมันทำหน้าที่อะไรนะ
ไอ้นั่นอะไรเบรกกันบอก
ไม่รู้
เบรกเบรกเบรก เบรก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เกือบเหยียบขาคน อ้าวลื่นอีกแล้ว อ้าว เรียบร้อย มันล้อมันน้อยไงถ้ามันมีหลายๆล้อได้อยู่ มันต้องพุ่งหน่อยครับ โอ้หุดวิดว่ะ โอ้
ขนาดสองเพลาแค่ร้อยนิดเดียวเราไป
โอ้ไฟต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ มันมองมาเลยเลย
ทุกวันนี้เขาเอายากันยุงขัด
ฮะ
กย15
ใช่เหรอ หายเลยเหรอ
ไปเลย
อันนี้คือที่เขาแยกชิ้นส่วนมาเขาจะจดเป็นเบอร์ไว้นะครับ เห็นไหม49อันนี้ก็49 49 49พวกนี้เขาแยกมาหมดเลยครับไฟถอดออกหมด กันชนนี่ถอดแยกชิ้นส่วนนี้ก็ถอดแยกอันไหนที่ถอดแยกได้เขาถอดแยกหมดเลยครับแล้วเขาจะยัดมาครับเห็นไหม เขาก็จะเขียนมาจากญี่ปุ่นเลยนี่49 49คือรถคันนี้เบอร์49ต้องจับมาประกอบรถคันนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเบอร์50มาใส่คันนี้ไม่ได้
อันนี้เขาเอากย
ต้องเอาเบอร์ 49
15มา ถู โอ้เอาจริงๆก็ยอ15ผมลองทำแล้ว
น้ำหนักได้ 20 ตันนี่
ดีของเขาจริงๆไม่เชื่อลองทำดูด้วย
20 ตัน
20 ตันรวมรถรวมของ
กย15เอามาก็ใส่นั่นปุ๊บก็ถูแล้วก็ ขัดเลย
นะ
ลองทำดูอ่ะ
เลนี่นะ
ไหม ประตูเขาก็เขียนไว้เห็นไหมเนี่ย
เนื้อ
ไฟนี่นะ
นั่นแหละเนี่ย
ประตูก็ถอดมาครับยัดตู้มา
โอ้เนี่ยกย
<coughs>
15ซื้อมาปุ๊บหลอดหนึ่งก็เอามาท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 าแล้วก็ปั่น
กระจกมีหมดนะ เห็นไหม
ใส่เจ้า
จริงป่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ผมลองเห็นคลิปผมเลยลองทำดู ตามเขามันก็ใส่ของเขาจริงเดี๋ยว
เอาตัวไหนไปพี่โอ
กย15
ฮะ เอาตัวนี้นะ
ของรถเขา
เบอร์อะไรนี่
ก็ย 15 ทากันยุง
นี่พี่ชายใหญ่วางยาไว้เลย หาทั้งวันเลย
พวกนี้เขาก็แยกมาเหมือนกันเนี่ย
หาทั้งวัน
พวกบางคงบางโคน ตัวนี้จดไว้ตรงไหนวะไม่เห็นมีตัวเลขเลย นี่อะไร
ไอระบบไฟฟ้าเขาน่ะแล้ว โอ้ขึ้นไปที่ระบบเยอะ
เอ๊ะชายใหญ่อันนี้ใช่ไหมที่ใส่6 ล้อได้อะ
ได้
ฮะ
ก็นี่แหละ
ใช่ไหม
ได้
ไอเป็ดนอนน่ะนะ
ดีนะไม่เอาดินมาตี
เออดีเนาะฮะ
ตัวนั้นนี่แหละรถ
เสร็จ
ดีเออดีเนาะ
เสียเบียร์น่ะ ดี
มันน่ากว้างเนาะ
น่ากว้าง
โอ้มาจากญี่ปุ่นจริงๆเลยโยโกฮาม่า
ใช้ได้เลยเนี่ย
จดหมายตีตรา
อันนี้ดันล็อก ข้างหลัง แต่ว่าญี่ปุ่นเขา
ถ้าแปลภาษาไทยว่าไงดัน
แล้วยางถ้าเราขายไปพวกเนี้ยยางพวกนี้ล่ะ
ไม่รู้
ใส่ไปให้ลูกค้าหรือเปลี่ยนใหม่
ใส่แบบเนี้ยก็ขายตามสภาพไป
อ๋อ
วันนี้มาไม่ครบ
ใส่ไปตามสภาพครับ
ยางยี่ห้อ
แต่ยางมันก็ยังดีเนาะวิ่งดินนี่ได้
โอ้
โอ้ไม่ใช่จะ4 ปีนั่นบ่
สบายสบายเลยแหละลูกดอกว่ะ
เนี่ย
พ่วงกลางไปด้วยดิ
เอาไปดิจะใส่คันอะไรก็คือ
วิ่งดินนี่สบายเลย
ต้องทำไว้อันหนึ่ง
ประเทศญี่ปุ่น
ของคันนี้
หน้ากว้างดีมากเลย
เวลาเอามาใส่กับไอ้คันน้อยมันไม่ได้พวกกลางมันไม่ถึง
นี่เป็นเทรลเลอร์รถเกี่ยวข้าวเนี่ย
เนี่ย มันไม่จมง่ายนะเนี่ยหน้ามันกว้าง
ลูกค้าอยู่แถวนครนายกมั้งคันนี้
มันสูงเท่า825ขอบ16ไหม
ไอ้นี่อุตรดิตถ์
เนี่ยนี่
ฮะใช่ใหญ่
ครับ
สูงเท่าไหมหรือสูงกว่า
เท่าอะไรนะ
825ขอบ16
โอ้น่าจะใกล้เคียงนะนี่นะ
ใกล้เคียงไหม
ใกล้เคียง
อู้น่าสนเลย
ไหน
เนี่ย
แปดน็อต แปดน็อตแล้วเบรกใหญ่ด้วยนะ
แล้วถ้าเราซื้อเจเฟืองท้ายมาเปลี่ยนได้ไหม
ได้
อย่างรถเราธรรมดาน่ะ
ได้
มันจะโผล่ออกกระบะไหม ความกว้าง
โผล่ไหมเหรอ
ความกว้างเนี่ย มันจะโผล่เท่าไหร่เนี่ย
แต่ผมมีนะที่บ้านมีอยู่คันหนึ่ง
ฮะ เนี่ยเราก็ซื้อแต่เสื้อเพลาเนี่ยมาใส่เนี่ย สมมติเราซื้อหกล้อมาใช่ไหม เราก็ถอดไอ้เสื้อเพลานั้นออก ใส่เสื้อเพลานี้เข้าไป เออ เป็นแปดน็อต
โอ้มันใหญ่
หืม
ใหญ่
เอา
ไม่ไม่
ใหญ่เลยดี
มันมีแคบอยู่ ของแปดน็อตหกล้อกระเทยอ่ะรถเขาเรียกแปดรถ5 ตันพวกนั้นนะ
ไม่ อันนี้ก็ใส่ได้ไม่ใช่ป่ะ
ผมมันกว้าง
ฮะ
กว้าง
อ๋อ มันกว้างบ่
ครับ
อ๋อ
เฟืองท้าย18 45หรืออะไรเนี่ย เฟืองท้ายเนี่ย
อืม
รอบเร็วจัดอ่ะ
อะไร18 45
เฟืองท้ายอ่ะ อย่างรถหกล้อเราก็เท่าไหร่นะ841 839เนี่ย
อืมอืม
ไอเนี่ย18กว่าเนี่ย
อืม SW
อ๋อ ที่ผมเห็นติดรถมานี่
ครับ
ดูแล้วนี่ ตัวไอ้
นี่ตัวเซ็นเซอร์ดันลม
ดัน
สองอันนี้มีเจ้าของหมดแล้ว
มีแล้วครับผม
มีหมดแล้วครับ
ไอ้
ว่า
อันนี้เบรกเลยเนาะเนี่ย
เป็น
ตัวถ่วง ช่วยให้รถวิ่งดี
เป็นไม่ใช่ เป็นช็อตเบรก
ไม่ใช่ป่ะ
retarder
เป็นเบรกอ่ะผมเห็นเวลาเหยียบเพื่อตัวนี้มันไอ้นั่นด้วยดิมัน
นี่
เหมือนกับทำงานนะเวลาเหยียบเบรก
เหมือนช็อตเบรกอะทำงานเหมือนช็อตเบรกเลยเวลาลงเขาลงอะไรแล้วครีบเนี่ย มันก็เหมือนครีบที่รถมอเตอร์ไซค์เราสองจังหวะใช่ไหมมันไว้เพื่อระบายความร้อน
ระบายความร้อน
อืม
แล้วเวลาเบรกมันก็เบรกช่วยเบรกช่วย
มันช่วยเบรกเลยเหรอ
ทั้งหมดนั่นแหละ มันเป็นเหมือนกับเบรกมือเนี่ยไอ้ติน
ใช่เบรกมือ
แต่เวลาเราเหยียบเบรกมันช่วยด้วยไง เวลาเราจอดปุ๊บมันดึงมันก็ล็อกตัวนี้แหละ
แต่ถ้าเวลาเบรกมือมันไปเบรกที่นู่นซาลาเปาเบรกนู่น
อืม
ตัวนี้มันเป็น
ดีมากเลย
ครับผมชอบนะเกียร์ออโต้
อ๋อนี่เกียร์ออโต้บ่
เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้
ขับรถแห่
โอ้รถแห่
สบายเลยเนาะ
สบายเลยแหละ
โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปที่ละเรา
ไปอาจารย์ชยันเอาไปสามคันอะ